เวลาของฉันมาถึงแล้ว ฉันกำลังจะเจอสิ่งที่ฉันกลัวมาตลอดชีวิต ฉันไม่ได้กลัวว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับตัวฉัน แต่คนที่ฉันรัก จะต้องเสียชีวิตเพราะช่วยฉัน หมอต้องไม่ช่วยฉัน
ไม่ได้ เป็นหน้าที่ที่พ่อจะต้องชดใช้หนี้ให้เจ้ากรรมนายเวรของพ่อทุกคน เป็นใครไม่ได้แม้แต่แม่
ไม่
จะหนีไปไหนพ้น ถึงเวลาของแกแล้ว นางลันจวน ใครก็ช่วยแกไม่ได้ เวรกรรมที่แกทำกับฉันไว้ ฉันจะเอาคืน นางลันจวน แกช่วยอะไรมันไม่ได้แล้ว ถึงเวลาที่มันต้องรับกรรมของมันแล้ว แกฝืนชะตากรรมไม่ได้ จะหนีไปไหนพ้นนางลันจวน
ใบมันหายไปไหนของมันวะ
ไปซะได้ก็ดี ชา ชา
แหม่ม
ชาฟื้นแล้วเหรอคะ
แหม่ม
แหม่มอยู่นี่จ้ะ
คุณอยู่ไหนแหม่ม
อยู่นี่ไงคะ ก็อยู่ข้างๆคุณไง
ผมมองคุณไม่เห็นเลย
ชา ชา นี่ นี่คุณมองแหม่มไม่เห็น คุณ คุณ คุณตาบอด คุณตาบอดด้วยเหรอคะ
ผมอยู่ที่ไหน
คุณอยู่ อยู่ที่บ้านเก่าของพ่อคุณค่ะ
แล้วพรล่ะ พร พร
ไม่รู้สิคะ
นางใบ้มันเก็บของหนีไปแล้วค่ะ
ไปแล้วหนีไปแล้วไปไหนอะไปทำไม
อ้าวก็อยากให้มันไปพ้นหน้าไม่ใช่เหรอคะ
แจม พรอยู่ที่ไหนแจม
คุณหมอ คุณหมอฟื้นแล้ว คุณหมอ
เขาตาบอดแจม
คุณหมอมองไม่เห็นแจมเหรอคะ
พรละแจม พรอยู่ไหน
แจม ฉันไปทำงานก่อนนะ ฝากดูแลชาด้วย
คุณครับขอตัวตั๋วโดยสารด้วยครับ คุณครับขึ้นมาได้ยังไงครับไม่มีตั๋วครับครับไปซื้อตั๋วก่อนนะครับ
คุณหญิงท่านเจ้าขา ขอทานดิฉันสักครั้งเถอะเจ้าค่ะ ดิฉัน จะกลับบ้านที่เชียงใหม่ไม่มีเงินเลยเจ้าค่ะถูกล้วงกระเป๋าไปหมด ไม่มีเงินเหลือเลยอยู่ที่นี่มาสองวันแล้วล่ะเจ้าค่ะไม่มีเงินเหลือจริงๆค่ะคุณหญิงเจ้าค่ะ
โกหกหรือเปล่า
ไม่ได้โกหกเจ้าค่ะอีฉันสาบานได้เจ้าค่ะถ้าหากว่าอีฉันโกหกตอแหลแล้วก็ ดิฉันขอติดตามรับใช้คุณหญิงไปทุกชาติทุกชาติค่ะคุณหญิงเจ้าค่ะ
ฉันยังไม่ได้เป็นคุณหญิง ไม่ต้องเรียก
โอ้ยท่านมีจิตใจเมตตาปราณี ราศีสง่างามอย่างนี้อีกไม่เท่าไหร่ก็ได้เป็นคุณหญิงเจ้าค่ะ โอ้ย โอ
ผู้หญิงขอ้รับ รถยนต์มาแล้วขอรับ
วีบ้ายอ แหม ชมก็นิดเดียวเท่านั้นเองอ่ะเออเรียบร้อย หนู เหมือนฉันเคยเห็นหนูที่ไหนมาก่อนก็ไม่รู้อ่ะ ฉันดูหนูอยู่ตั้งนานแล้วนะ แต่ฉันนึกไม่ออกเลยอ่ะ อ๋อ อ๋อเป็นใบ้ด้วยเหรอจ๊ะแล้วนี่หนูจะไปไหนอ่ะ แล้วแล้วแล้วหนูหนูมาที่นี่ได้ยังไง อ๋อ ไม่รู้สักอย่างหนึ่ง แต่หนู หนูรู้ไหมว่า ฉันแน่ใจว่าฉันเคยเห็นหนูที่ไหนมาก่อนแน่ๆเลยแต่ฉันนึกไม่ออกอ่ะ แล้วตอนนี้จะทำยังไงดีล่ะอะไรก็ไม่รู้สักอย่างหนึ่ง อ่า หนูรู้จักคนที่นี่บ้างไหม เอ่อ เอาอย่างนี้ดีไหม หนูไปอยู่บ้านป้าก่อน ที่พูดเนี่ย เข้าใจไหมล่ะ อ๋ออ่านปากได้ใช่ไหม งั้นดีแล้วเดี๋ยวรอลูกชายป้าเดี๋ยวหนึ่งนะเดี๋ยวมันมามันไปรับของที่รถไฟอ่ะนะ ไป